สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆและคุณผู้ชมนะครับ มาดูอาการอีกชนิดหนึ่งของเครื่องคิดเลขก่อน นั่นก็คืออาการตัวเลขลางเลือนนะท่านผู้ชม หรือพูดง่ายๆก็คือตัวเลขเหมือนจะแสดงอาการออกมา อมองไม่ชัด สังเกตดูนะครับถ้าหากว่าเรามือปิดตรงตำแหน่ง แผ่นแสงรับแสงเนี่ย ตัวเลขก็จะหายหมดเดี๋ยวกดอีกรอบนะครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชม ถ้ากดแล้วเปิดอย่างเงี้ย นั่นก็คืออาการ ถ่านหมดนั่นเองครับท่านผู้ชม ตัวนี้ไม่เสียนะครับท่านผู้ชม อาการก็คือถ่านหมดอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ถ่านหน้าตาจะเป็นลักษณะอย่างไร มีน็อตกี่ตัวแกะหมดแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้ผมได้ทำการแกะเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ออกอ่ะ ผมจะลองใช้ เหล็กบางๆครับงัดออกด้านข้างด้านข้างนี้ก็จะเป็นสลักล็อกอยู่ ระวังมือนะครับท่านผู้ชมถ้าใช้พวกมีด โอเคครับ เราก็จะมาดูตำแหน่ง ตัวนี้ครับท่านผู้ชมที่เรียกว่าถ่าน ตัวนี้จะเป็นถ่านเป็นถ่านอังคาไลหรือว่าเรียกอีกอย่างนึงก็คือถ่านกระดุมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูเบอร์ว่าถ่านตัวนี้มันใช้เบอร์อะไร ดันออกมาฝั่งที่มันไม่มีสลักล็อกนะท่านผู้ชมดันออกไม่ยากครับท่านผู้ชมดันออกง่ายๆ นี่ ก็ดันออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ถ่านนี่เบอร์อะไร เป็นถ่านกระดุมครับ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ตัวนี้ถ้าหากว่าเบอร์ของมันไม่มีเราก็สามารถจะซื้อเบอร์แทนได้ท่านผู้ชม แผงนี้ซื้อมา ยี่สิบห้าบาท มีทั้งหมดสิบเม็ดท่านผู้ชม ก็ใช้จนลืมนะท่านผู้ชมหากว่าซื้อมาแผงเดียว ถ่านตัวนี้ก็จะเป็นมีแรงดันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ท่านผู้ชม ซึ่งก็สามารถที่จะ เปลี่ยนได้ไม่ยากท่านผู้ชม ก็ลองดูนะครับถ้าหากว่าเจออาการลักษณะนี้ก็ อย่าเพิ่งทิ้งนะท่านผู้ชม ก็สามารถที่จะซื้อถ่านมาเปลี่ยนเองได้ ซึ่งหากว่าเราไปจ้างให้ทางร้านเปลี่ยนให้ก็ก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทแต่ถ้าหากเราซื้อมาใช้เองก็ ยี่สิบห้า บาทก็เหลือเฟือท่านผู้ชม ก็ยังมีถ่านเก็บไว้ สามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานอีกต่อไปได้